10 ทีแล้วขึ้นแบบแล้วคูณ10 20,000โอ้โห พระเจ้าจอร์จมันยอดมากโอ้โหใส่เอฟเฟกต์ใช้ให้ด้วยนะผมว่าบอกแล้วถ้าแตกดีอีกรอบนึงผมแตกขอแตกรอบนึงขอแตกรอบนึงถ้าแตกดีเอาเลย ถ้าแตกดีเอาเลยจริง2 รอบติดเลยเหรอ2 รอบติดเลยเหรอแล้วมาให้2 รอบติดเลยอ่ะ มันให้2 รอบติดเลยอ่ะมันใช่ปะเนี่ยจอร์จ เอาแล้วผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมเรียกว่าอยู่กันในเกม Fortune Ox นะครับผม เราไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยดีกว่าว่าเกมนี้เราไม่ได้เล่นมา นานชิบหายเลยนะผมโอ้โหนานโคตรเลยนะผม มาตารางการจ่ายคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นเกมเก่านะฮะก็เริ่มแบบชิวๆกันไปก่อนนะครับผมเราไม่ต้องรีบนะครับผม ไม่ต้องรีบก็เทอร์โบไปก่อนแล้วกันโดดไป สวยงามดีดนิ้วแล้วโดดขึ้นเลยเป็นไงหมุนจนกว่าจะชนะเอาดิ ถ้าจะหมุนจนกว่าชนะก็ขอตัวใจแพงๆหน่อยแล้วกัน โอ้โหประทัดมาอย่างนี้ สวยเอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาทองเอาทองอะไรอย่างเงี้ยโอ้ประทัดอีกแก โอ้ประทัดอีกแล้ว โอ้ย เฮ้ยเงินสวย โอ้โหมาอย่างนี้มาอย่างนี้ก็ต้องให้แล้วแหละ และคูณ10โอเค500โอเค โอเคครับผมขยับได้เลยทีนี้ขยับได้เลยมี500แล้วมีงบเยอะละคือเราไม่กลัวแล้วไงคือเราไม่กลัวแล้วไงคือเราไม่กลัวแล้วไง คือเราไม่กลัวแล้วไงมีงบ500แล้วมา1,100นะครับผมมันไม่กลัวแล้วไงเข้าใจป่ะเราไม่กลัวแล้ว
666
ริวริวริว อันนี้คือเราไม่กลัวแล้วไงเรากดกันไปเลย กดขึ้นไปเลยครับผมเราไม่กลัวแล้ว ขยับไป100เลยดิ ฉุน ไม่ใช่หรอกคือฉุน คือฉุน คืออ้วฉุนไง2,000 2,000ไปต่อครับผม โดดไป ฮึบ สวยงาม ดีดนิ้วสองข้างแล้วเริ่มแล้วผมบอยมาแล้วครับผมมาแล้วผมมาแล้วมาแล้ว มาแล้วผมมาแล้วมาแล้วมา มีสิทธิ์เด้อครับผมมีสิทธิ์ลุ้นมีสิทธิ์ลุ้นมีสิทธิ์ แต่จริง เอาจริงคืออยากได้เงินนะคืออยากได้เงินเอาจริงคืออยากได้เงิน โอ้โห เบาชิบหาย เบาจัด เอาละครับผมมาดีดนิ้วรอบที่2ครับผม ดีดนิ้วรอบที่2นะครับผม ดีดนิ้วรอบที่2เรามาดูกันว่าเป็นยังไง ไม่ออกจริงดิ มาขออุ้ยตัวจ่ายนี้ตัวจ่ายแพง อย่างน้อยก็ยังดีที่ไม่คูณ10โอเค 9,000 ฮะ 9,000 โหถ้ากูได้คูณ10นะ รู้เรื่องนะผมเจอ Y ครับผมเกมนี้เจอ Y กดที่ Y ครับผม10ที1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10ครับผมมาดูสูตรนี้กันเลยว่าเป็นยังไงครับผมขอไป200เลยแล้วกันนะครับผมถ้าแตกดีขึ้นไป400เลยไปครับผม
Okay.
ไปครับผมเป็นไง บอกแล้วสูตรนี้กด10ทีแล้วขึ้นเป็นแล้วคูณ10 20,000โอ้โห พระเจ้าจอร์จมันยอดมากโอ้โหใส่เอฟเฟกต์ไทยให้ด้วยนะผมว่าบอกแล้วถ้าแตกดีอีกรอบนึงผมแตกขอแตกรอบนึงขอแตกรอบนึงถ้าแตกดีเอาเลย ถ้าแตกดีเอาเลยจริง2รอบติดเลยเหรอ2รอบติดเลยเหรอแล้วมาให้2รอบติดเลยอ่ะ มันให้2รอบติดเลยอ่ะมันใช่ปะเนี่ยจอร์จ ใช่ให้2รอบติดเลยเหรอ ขอไป400เลยมาทางนั้นนะ ไป400เลย ไป400เลย3รอบติด3รอบติด เบลอครับผม ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม แล้วไปใช้กันครับผมสูตรผม ของจริง 40,000